มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติอย่างถ้ำคนที่ชอบเขาก็จะชอบมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอาจจะแบบรู้สึกกลัวก็จะอาจจะรู้สึกหวั่นๆได้เหมือนกัน เพราะว่าในถ้ำหนึ่งมืดสองเย็น แล้วเวลาพูดเนี่ยมันมีเสียงก้องมีเสียงสะท้อนด้วยนะครับ
บางคนบอกว่าเข้าไปแบบนี้แล้วหลอนๆ แต่สำหรับใครหลายๆคนอาจจะชอบแนวผจญภัยอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนสำหรับคุณคนนี้ต้องเรียกว่าเกินคำว่าชอบไปอีกค่ะ เพราะว่าลงไปอยู่ในถ้ำเนี่ยนานเป็นปีค่ะ เสียงปรบมือนี่ดังขึ้นนะคะ หลังจากเบียทริส ฟลามินีนักปีนเขาและนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมชาวสเปนวัย ห้าสิบ ปี ปรากฏตัวออกมาจากถ้ำนอกเมืองกรานาดา ประเทศสเปนนะคะ เสียงปรบมือดังเพราะอะไร เพราะว่าเธอเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในถ้ำลึกลงไป เจ็ดสิบ เมตร อยู่ไปนานกว่า ห้าร้อย วันนะคะ เข้าไปในถ้ำเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นานขนาดไหนก็คือย้อนไปตอนนั้นสงครามรัสเซียยูเครนยังไม่เกิดเลยนะคะ ย้อนไปถึงตรงนั้นก็คือสเปนยังไม่ยกเลิกมาตรการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า เลย แล้วก็เป็นช่วงก่อนที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองจะสวรรคตซะอีก ตอนที่เธอเข้าไปเธออายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ ออกมาตอนนี้ก็คือได้ฉลองวันเกิดในถ้ำคนเดียว สองรอบเต็มๆนะคะ อายุ ห้าสิบ ปีแล้วตอนนี้ คุณฟลามินีเธอไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกโดยตรงเลยนะคะ แต่ว่าตอนอยู่ข้างในเนี่ยต้องบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำมีนักจิตวิทยา นักวิจัย มีเทรนเนอร์คอยเฝ้าดูเธอด้วย นะคะ มีกล้องค่ะ
Eh, va a tener problemas de memoria, va a tener problemas en la toma de decisiones, va a tener eh, alteraciones en la atención y en la concentración.
คอยดู อยู่สุขสบายหรือ ไม่อย่างไร ตรวจสอบสุขภาพ กายสุขภาพจิตนะคะ อยู่ข้างในเนี่ยเธอเองก็
Yo sigo anclada en el veintiuno de noviembre del dos mil veintiuno.
ใช้กล้อง GoPro บันทึกการใช้ชีวิตต่างๆ สิ่งที่ทำหลักๆ ก็จะมีออกกำลังกายวาดรูประบายสี กิจกรรม
Sin luz,
งานอดิเรกนะคะถักหมวกอ่าน
tres, cuatro meses.
หนังสือเนี่ยอะ
Más de tres o cuatro meses el cuerpo dice, ya está bien, ¿no?
ร่างกายก็ ต้องฟิตไม่ให้ขาดนะคะดูแลตัว
Cuando yo le expliqué todas las cosas que podían cambiar a nivel de
เองไป เธอบอ กว่าอ่านหนังสือไป หกสิบ เล่มดื่มแล้ว
cognición y emoción, me dijo,
ก็ใช้น้ำไปอีกกว่าหนึ่งพัน
vaya, yo pensando que lo único que me iba a pasar es que cuando saliese tendría que llevar gafas de sol.
ลิตรนะคะ และตัวเองเนี่ยอ อกมาแล้ว รู้สึกว่ายังติดกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ ก็คือพอออกมาปุ๊บเห็นบางคนสวมหน้ากากก็ยังรู้สึกว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดแบบยังรุนแรงอยู่
อืม
อืม ซึ่งจริงๆยังไม่อยากออกมาเลยด้วยซ้ำนะคะ
Surgen cosillas y tal, pero no,
ตอนนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยกรานาดาแล้วก็มหาวิทยาลัยอเมริกา
son anécdotas, ya está, no.
กับคลินิกเกี่ยวกับการนอนหลับใน กรุงมาดริดเนี่ยเขากำลังร่วมกันศึกษาพฤติกรรมของเธอตอนที่
Y es mejor que siempre haya anécdotas, ¿no? Que, que haya, haya así como cosillas que contar y, y eso, pero
อยู่ในถ้ำอยู่คน เดียวนานๆ อยู่ในสภาวะมืดๆแบบนี้ไม่มีแสงธรรมชาติ
estoy muy agradecida, estoy muy contenta y,
ก็ต้องดูเรื่องของผลกระทบ เรื่องของการแยกตัวจากสังคมนะคะ
y
อาการสับสนต่อการ
Ahora os puedo enseñar
รับรู้เวลา การเปลี่ยนแปลงทางประสาทจิตวิทยาแล้วก็
el salón de la casa.
การรับรู้ ที่อาจจะเกิดขึ้นขณะอยู่ใต้ดิน ไปจนถึงผลกระทบจากการนอนหลับที่ไม่เป็นเวลาด้วยนั่นเอง
¡Guau! Mirad qué pez.
เพราะว่าลงไปอยู่แบบนี้ไม่มีแสง
¡Guau! Ahí está el Belén. No sé si lo veis, pero mirad qué belleza.
อาทิตย์ นาฬิกาชีวภาพก็น่าจะรวนพอสมควรนะคะ แล้วลงไปอยู่นานขนาดนี้หลายคนน่าจะ
Pero es una pasada, tía.
สงสัยแล้วว่าอันนี้ได้เป็นเจ้าของสถิติโลกคนใหม่หรือเปล่า กับการลงไปอยู่ใต้ดินเป็นเวลานานเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเรื่องนี้เพราะว่า Guinness World Record เนี่ยเคยบันทึกสถิติให้กับกลุ่มคนงานเหมืองชาวชิลี และโบลิเวียที่เคยติดอยู่ใต้เหมือง อันนั้นบันทึกไว้ให้เป็นผู้รอดชีวิตใต้ดินนานที่สุด ซึ่งเขาอยู่ลึกลงไปในเหมืองเนี่ย หกร้อยแปดสิบแปด เมตรนาน หกสิบเก้า วัน ตอนนั้นเกิดเหตุเหมืองถล่มที่ชิลีปี สองพันสิบ ส่วนการสมัครใจลงไปอยู่ในถ้ำลึกๆ แบบนี้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะบันทึกสถิติโลกไหมอย่างไร แต่ไม่น่าเชื่อว่าการทำกิจกรรมแบบนี้
Sin luz,
น่าจะนำไปสู่การวิจัยแล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจ
tres, cuatro meses,
ได้หลายอย่างนะโดยเฉพาะ
más de tres o cuatro meses
ใช่
เรื่องของแบบสภาวะร่างกายสภาวะจิตใจแบบนี้
อืมจิตใจที่ต้องเข้มแข็งมากนะคะ
เออ ครับ
เพราะว่าลงไปอยู่คนเดียว แล้วก็อยู่นานมากนะคะ
อืม
บางคนอาจจะชอบนะคะ ที่แบบสันโดษชอบความสงบเหมือนกับคุณฟลามินีเนี่ย บอกว่าไม่อยากขึ้นมาเลย
ค่ะ
โอ้โฮ
<chuckles>